ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ เวียดนามกำหมัดแน้ว ไทยบุกเสมอรอปิดจ็อบที่รังสิต เวียดนามเป็นต่อครับ แต่ไทยเราก็ไม่เป็นรอง แมตช์นี้บ้านเราบุกมาเล่นกันโคตรได้ใจ ต้านพลังเสียงเชียร์ได้สนุก เราได้เปรียบอเวโก 2 ลูกที่ไปควักมาได้ และวันที่ 16 นี้ชี้ชะตาอันดับหนึ่งของอาเซียน ก่อนแมตช์เนี่ยเวียดนามอย่างขิงครับ ทั้งให้ข่าวทั้งหยอกเย้าเราแบบเอาจริง โค้ชของเวียดนามแกก็มั่นใจ และปลุกใจเด็กๆได้ดีเยี่ยม สร้างความเชื่อมั่นสุดๆ มันเลยลามไปทุกภาคส่วน ถ้าเขาแย่ได้เขาแย่เลย ถ้าอันไหนปั่นได้เขาปั่นทันทีครับ สภาพทีมของเขามั่นใจมากว่าเอาเราลงแน่ มีข่าวสายการบินของเขานึกสนุก สร้างคอนเทนต์เปิดก่อนเลยครับ หลังจากที่ไทยเราเดินทางด้วยสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์ตั้งแต่วันพุธที่ 11 มกราคม พวกเขาได้โพสต์ต้อนรับทีมชาติไทย พร้อมข้อความว่าภูมิใจที่ได้รับส่งรองแชมป์ทีมไทยไปแข่งที่เวียดนามแม่ก่อนที่จะลบออกไปครับ และเปลี่ยนแคปชั่นใหม่ เป็นยินดีต้อนรับพร้อมกับแนะนำอาหารให้กับทีมชาติไทยฮันแน่ กลัวดราม่าหรือไงครับ ปั่นกันจริงๆพอหลังจากนี้ก็ลบทิ้ง แต่แฟนบอลมือไวก็ยังแคปไว้ได้ทันครับ สตอรี่มากมายก่อนเกมก็สนุกครับ สภาพกองเชียร์เขาก็พร้อมตะเบงข่มขวัญเราจนจบเกม ผู้เล่นเวียดนามมั่นใจในแชมป์ครั้งนี้ โค้ชของเขาปาร์คฮังซอ แกจะลงจากตำแหน่งแล้วหลังนัดชิงครับ รายการนี้จะเป็นรายการสุดท้ายของแก ซึ่งแกทำทีมเวียดนามได้ดีมากเลยนะครับ 5 ปีที่ผ่านมาค่อยๆ สร้างทีมที่เล่นกันได้แกร่ง เข้าบอลกันแบบแม่น เน้น การปะทะได้เปรียบ เข้าใจเล่นและมีสมาธิมากๆ บอลแดน 3 ก็น่ากลัว ชัดเจน มีกลยุทธ์ในการโจมตี โดยพวกเขานะครับคว้าแชมป์อาเซียนคัพเมื่อปี 2018 มีเหรียญทองซีเกมปี 2019 และปี 2021 ก้าวขึ้นมาอยู่ใน ranking top 100 ของโลก และเนื่องด้วยจะเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของแกกับเวียดนาม แกก็เลยเน้นมากๆ แกพูดตั้งแต่เจออินโดเลยว่า ผมไม่อยากอำลากุนซือเวียดนามด้วยความพ่ายแพ้ พอแกรู้ว่าเจอไทย แกก็ประกาศเลยว่า ผมต้องการนำถ้วยแชมป์กลับมาให้แฟนบอลของเรา เรากับเขาสูสีกันมากๆครับในประวัติศาสตร์ เจอกันทั้งหมด 53 ครั้ง เราชนะน้อยกว่า ประตูได้เสียใกล้เคียง ทีมชาติไทยได้ 70 ประตู ทีมชาติเวียดนามได้ 71 ประตู นี่บอกถึงความเป็นอริกันไกลๆเลยนะครับ ไม่ยอมกันจริงๆ แต่ถ้าเป็นการชิงแชมป์อาเซียน เรามีสถิติที่ดีกว่าชนะมากกว่าครับ บรรยากาศก่อนเกมนี่ยังเดือดเลยครับ อย่างกับสงคราม อารมณ์เหมือนแบบอั้นกันนะครับ เพราะเราไม่เคยชิงกับเวียดนามมา 15 ปีแล้วครับ ครั้งนั้นเวียดนามเอาชนะไทยไปในปี 2008 ครั้งก่อนๆก็เล่นกันสนามกลางไม่ใช่เย่าเยือน แฟนบอลบ้านเขาเนี่ยเข้ามากันเนืองแน่น แออัดกัน ตั๋วขายเกลี้ยง ตั๋วผีก็หากันให้ฟัก แฟนบอลเขาตื่นเต้นมากๆครับที่ได้เจอกับไทยเรา มันเหมือนเป็น dream final จริงๆ ถ้าเราเอาเขาลงได้เนี่ยคุยได้อีกยาวครับ ที่นี่เขารักฟุตบอลกันมากเลยครับ พวกเขาศรัทธาในฟุตบอลสูงมาก เมื่อได้เวลาเชียร์ก็เชียร์กันอย่างบ้าคลั่งเต็มที่ ที่มีดินสเตเดียม วันนี้มากันแน่นๆ สร้างบรรยากาศได้น่าขนลุกครับ เรารู้กันหมดครับว่างานนี้เนี่ยงานช้างมันไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จะมาเอาชนะทีมที่เล่นเกมรับได้ดีมาก เกมรับของพวกเขาไม่เสียประตูให้ใครทีมไหนเลย แม้แต่ลูกเดียว ในทัวร์นาเมนต์นี้อย่างเวียดนาม นี่บ้านเขาแถมตัวเขาสดกว่าด้วย สภาพสนามก็ดูแบบ ดูไม่เต็มที่ไม่ค่อยเรียบเนียนครับ เป็นไปตามคาดครับ เปิดเกมมาเขากดเรายับ แทบโงหัวไม่ขึ้น ทางเราก็ยังรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด อดทนกับทุกจังหวะ ค่อยๆเล่นไปตามเกมของเขาอย่างใจเย็น เวียดนามวันนี้จัดหนัก ทัสกินถึงเนื้อถึงตัวแบบไม่เกรงใจ จะเกรงใจทำไมนี่บ้านเขาแฟนบอลที่เข้ามาเต็ม เล่นเวฟกันไม่หยุด ส่งเสียงเชียร์กันในทุกจังหวะระทึก บอลสนุกมากครับ เราได้แต่ลุ้นว่าจะโดนเมื่อไหร่ และเขาก็นำก่อนจริง ๆ ด้วย แฟนบอลเนี่ยโคตรสะใจกันเลย และปิดครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังเราแก้งานมาดี ไปไปมามาตีเสมอได้จากปรเมศ จากการวางบอลแบบเต็มไปด้วยคลาสของกัปตันอุ้ม ปรเมศหลอกเหมือนจะยิง แต่ในช่วงพริบตาเขาดึงหลบกองหลังเวียดนาม ไอ้หนุ่มนั่นควรต้องไปกายภาพครับอ้าวพอดูชัดๆ นี่มันคนที่ไปปั่นประสาทกัปตันอุ้มเมื่อครึ่งแรกนี่หว่า ปรเมศยิงยัดได้แรงมันสะใจดีจริง ๆ สุดยอดเลยครับฟ้อง และตามสถิติลูกนี้ครับเป็นลูกแรกในทีมชาติชุดใหญ่ด้วย ประเดิมได้แบบคลาสสิกสวยงามมาก ลูกนี้เฟดเสียงเชียร์ของแฟนบอลเวียดนามไปได้เยอะเลย และไปไปมาๆอีกครั้งเราแซงเฉยก็เหมือนเดิมครับ กัปตันอุ้มกับการเล่นที่งอมสุดๆแล้วตอนนี้ จ่ายบอลทะลุทะลวงให้สารัตเข้าไปยิงให้ไทยนำ2-1 ลูกนี้ดับเสียงเชียร์แฟนบอลเวียดนามไปชั่วขณะ แต่พวกเขาก็มาเฮกันคอแทบแตกก่อนหมดเวลาไม่กี่นาทีเพราะทีมของพวกเขาตีเสมอได้ครับ แบบสุดๆจริงๆ จากลูกยิงไกลหน้ากรอบ ฟุตบอลวันนี้สนุกมากครับ จัดไป 2 ดอกกุมความได้เปรียบอเวโก เสมอกันไป 2-2 มาต่อเวลาความมันต่อที่บ้านเราครับ วันนี้ครับกัปตันอุ้มเนี่ยมีบทบาทอย่างมากในหลาย ๆ จังหวะครับ มีใบสั่งมาให้ป่วนหรือเปล่าก็ไม่ทราบ มีจังหวะนวลหนุบหนับกับผู้เล่นเวียดนามด้วยเล็กน้อย แต่คุมอารมณ์ได้เยี่ยมครับ เหตุการณ์นั้นเลยไม่บานปลายปรบมือให้จริง ๆ ครับ ตัวอุ้มเองทางเวียดนามเนี่ยก็จับตายอยู่แล้ว แต่สุดท้ายกัปตันอุ้มมี2แอสซิสต์แถมยังได้ปั่นฟรีคิกไปจูบสามเหลี่ยมอีก1ดอกมันดีจริง ๆ ผู้เล่นคนอื่นๆ ก็น่าชมเชยเช่นกันครับ ผู้เล่นเกมรับของพวกเราทุกคนเล่นกันอดทนมากๆ ตั้งใจมากๆ ลูกที่โดนก็สุดปัญญาจริงๆครับ สารัตก็ยังคงเป็นตัวที่สำคัญในทีมชุดนี้พีระดลก็มาประสานงานในแดนกลางให้ไหลลื่น ส่วนจังหวะของเอกนิตที่หลุดเข้าไปยิงลูกฝังในนาทีสุดท้าย แต่มันไม่เข้า แฟนบอลส่วนมากก็คุยกันว่าน้องทำดีที่สุดแล้ว เกมรับของเวียดนามจังหวะนี้ก็ทำได้ดี ทั้งกองหลังและนายประตู มันเป็นจังหวะของฟุตบอลจริงๆครับ ตอนนี้นะที่ไทยเราตั๋ว 20,000 กว่าใบขายหมดแล้วครับ ใครที่ได้ไปชมก็ไปช่วยกันเชียร์นะครับ เพราะบรรยากาศของการรวมใจ มันสามารถบัฟผู้เล่นได้ดีจริงๆ ส่วนใครที่พลาดโอกาสนี้ไป มาดามแป้งบอกว่ากำลังวางแผนเรื่องติดตั้งจอยักษ์ทั่วกรุงเทพเพื่อให้แฟนบอลได้ชมกันอย่างทั่วถึง ก็เป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นเร้าใจครับ เสมอกันไปแบบนี้ก็ดีไปอีกแบบ ตอนกลับมาเล่นบ้านเราจะได้มันขึ้นกว่าเดิม เพราะถ้ายิงขาดแล้วมันจะไปมันอะไรแหละครับ ถูกไหม ก็ต้องไปตัดสินกันในวันจันทร์นี้ ขออย่างเดียวอย่าประมาทกันนะครับ ในวันที่ 16 ให้กำลังใจฟุตบอลทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ